เราจะมาชมการสาธิตนะครับเมนูเบเกอรี่แสนอร่อยนะครับริมคลองอัมพวากันครับผมและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเชฟวันชัยครับเชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เชฟครับวันนี้เมนูพิเศษจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ชื่อเมนูว่าอะไรเอ่ย
เป็นเมนู soft ชีสเค้กมะม่วงครับผม
soft ชีสเค้กมะม่วง
ครับผม
ทำไมเราถึงเลือกใช้มะม่วงอะฮะ
เป็นผลไม้เป็นในพื้นที่นะครับ จากชาวบ้านที่นี่นะครับมะม่วงเรามีหลายอย่างนะครับมีมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วง
ครับผม
อกล่องนะครับ แต่ในส่วนนี้คือเราจะใช้มะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ
น้ำดอกไม้วันนี้เราเลือกใช้มะม่วงพันน้ำดอกไม้
ครับผม ครับผมมันจะทานกับตัวชีสเค้กมันจะลงตัวได้ดีครับผม
เข้ากันมากกว่า โอเคงั้นเริ่มกันเลยครับเชฟ
ครับผม
อันนี้ในหม้อผสมนี่
มีมะม่วงบดนะครับผม
มะม่วงบดแล้วเนื้อมะม่วงบดเนาะ
ครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายครับผม
แล้วก็น้ำตาลทราย ครับผม
ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ
น้ำมะนาวนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผมน้ำมะนาวนิดนึงนะครับแล้วก็น้ำส้มซันควิกนะครับ
อ๋อน้ำส้มเข้มข้นนะฮะ
ครับผมเพื่อให้รสชาตินิดนึงนะครับ
จากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากัน
เราก็ เข้ากันครับผม ครับผม เก็บ
อันนี้ใช้ความร้อนนิดนึง
ครับผมเก็บใช้ความร้อนนิดนึงครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้คือเจลาตินที่เชฟ
ใช่ครับผมแช่น้ำเพื่อให้มันนิ่มตัวนะครับเพื่อให้มันนิ่มตัวนิดนึงแล้วก็เราจะเอามาให้มันเป็น
แช่ไว้ ครับผม ใส่ลงไปในชีสเค้ก
ใช่ครับเพื่อให้มันรัดตัวนะครับ
เพื่อให้มันเซ็ตตัวง่ายขึ้นใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับผม ช่วงนี้ช่วงที่รอนะครับผมก็
ครับ
ใส่ วิปปิ้งครีมนะครับ
วิปปิ้งครีมนะฮะที่ตีฟูแล้วนะฮะ
วิปปิ้งครีมนะครับ ครับผม
ผสมลงในส่วนผสมมะม่วงที่เมื่อกี้เตรียมไว้โอเคครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม เราคนเล็กน้อยนะครับไม่ต้องคนแรงจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเนื้อมันก็
ครับ
จะแตกมันก็ไม่อร่อยนะครับ
อ๋ออันนี้คือเคล็ดลับเลยว่าต้องค่อยๆตะล่อมค่อยๆคน
ใช่ครับ ค่อยๆ
มันก็จะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับผมช่วงที่น้ำเดือดแล้วก็เอาเจลาตินไปตุ๋นนะครับตุ๋นให้มันเป็นน้ำนะครับแล้วเราค่อยมาใส่นุ่นครีมครับ
ครับ ครับผม
พอเจลาตินละลายเป็นน้ำพอดีแล้วนะครับเราก็นำมาใส่
ครับ โอเค
ในตัวนี้นะครับผม
ค่อยๆคนให้เข้ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับค่อยๆคนให้เข้ากันครับผม นี่ในส่วนของเนื้อมูสมะม่วงนะครับ
ครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วเราพักไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมพักไว้ก่อนนะครับ
ได้ครับ
ครับผม
อันนี้จะทำอีกส่วนหนึ่ง
คือในส่วนของชีสเค้กนะครับครับผม
ครับผม โอเค
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ใส่ครีมชีสลงไปนะครับครีมชีสเราใช้เป็นฟิลาเดลเฟียชีสนะครับ
ฟิลาเดลเฟียชีส
ครับผม
โอเค
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลทรายนะฮะ
ครับผม แล้วก็นมสดนะครับ แล้วก็ ใช้ความร้อนพอสมควรนะครับไม่ต้องมากเกินไปนะครับ พอเนื้อมันพอสมควรแล้วก็เราก็เพิ่มใส่เหล้าลงไปนะครับ
ครับ อ๋อ นี่คือสำหรับทำเบเกอรี่โดยเฉพาะนะฮะจะให้กลิ่นให้รส
ครับผม
นิดนึง
พักไว้สักครู่นะครับ
ครับผม โอเค
เพื่อรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งช่วงที่เราพักเราก็มาตุ๋นเจลาตินต่อนะครับ
ตุ๋น เจลาตินต่อโอเคครับ
อีกรอบหนึ่ง ช่วงที่เรารอเจลาตินมันละลายนะครับเราก็มาใส่วิปปิ้งครีมเลยนะครับ
ครับ
ใส่เพื่อให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะครับผม
ในส่วนของชีสเค้กที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นชีสเย็นนะครับ
ครับผมโอเคได้ ก็เหมือนกันก็คือต้องค่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนให้เข้ากัน
แค่นี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ครับผม โอเคครับ
ครับผม เสร็จแล้วเราก็นำตัวเค้กที่เราสำเร็จ
เตรียมไว้นะฮะ
เตรียมไว้นะครับผม เป็นเนื้อเค้กจะเป็นเนื้อเค้กมีในส่วนของผลไม้ในพื้นที่เหมือนกันนะครับมีเป็นเนื้อมะพร้าวนะครับ
อ๋อมีเนื้อมะพร้าวอยู่ในเนื้อเค้กนี้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผม
มีน้ำเชื่อมนะครับส่วนมากน้ำเชื่อมต้องเพื่อให้มันชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับ
ครับผมก็พรมลงไปนิดนึงนะฮะ
ครับผม จะลงที่ตัว เนื้อมะม่วงก่อนนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งชั้นนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเหลือ
ครับ
ในส่วนของครีมชีสนะครับ
ครับ
ครีมชีสก็ลงไปอีกทีนะครับเพื่อเป็นอันจบนะครับ
อืม คือราดไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ท่วมไปเลย
ครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยว
ครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เข้าตู้เย็นประมาณ20นาทีก็จะเป็นก็ทานได้แล้วครับ
เพื่อให้ตัว
ครับผมให้มันเซ็ตตัวนะครับผม
เซตตัวนิดนึงนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะครับทั้งหน้าตาและรสชาตินะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมไปชิมพร้อมๆกับคุณชูชัยเลยครับ
ครับผม
เมื่อกี้ผมได้ไปเห็นขั้นตอนการทำเมนูนี้นะฮะ
ได้
Soft Mango Mousse Cake เรียกได้ว่าโอ้โหอาศัยเทคนิคและขั้นตอนเรียกได้ว่าเหมือนแบบ
เยอะใช่ไหมครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆเมนูนี้แล้ว
<chuckles> ครับ
ทางเชฟเขาบอกว่าตัวมะม่วงนี่เป็นผลผลิตของชาวบ้านด้วย
ใช่ๆๆครับ
ในชุมชนอัมพวาโอเคงั้นเดี๋ยวผมว่าเรามาลองทานเบเกอรี่อร่อยๆของร้านชิมชูกันดีกว่านะฮะ
เรามาลองทานดูเนาะ ครับ อืม อืม อร่อยอร่อย
ตัวมูสนี่เข้มข้นแล้วก็นุ่มมากเลย
อืม
นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูเบเกอรี่ที่ทานง่ายที่สำคัญ โอ้โหมี
แล้วลองกินใบเฟิร์น
วัตถุดิบของชาวอัมพวาด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเบเกอรี่อร่อยๆที่เราทานกันในวันนี้นะครับเรียกได้ว่านอกจากตัวเบเกอรี่ที่อร่อยแล้วนะฮะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือบรรยากาศนะฮะตรง
ริมนำบรรยากาศชิลๆนะฮะ
ริม้น้ำริมคลองอัมพวานะฮะ ชิลๆมากเลยเรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมนะฮะคนไหนมีเวลาว่างนะครับอยากจะหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ชิมเบเกอรี่อร่อยๆแบบนี้นะครับมาได้เลยครับคุณผู้ชมที่ชูชัยบุรีศรีอัมพวาแห่งนี้แหละครับ เอาละครับคุณผู้ชมครั้งหน้านะครับผมยังคงอยู่ที่ชูชัยบุรีศรีอัมพวานะครับแต่ว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชิลที่ไหนเนี่ยห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงคู่ครัวกับหัวม้าลาย วันนี้มีเมนูสไตล์ญี่ปุ่นมาแนะนำกัน เมนูนี้ครับปลาหมึกต้มซีอิ๊วญี่ปุ่น เมนูของเราในวันนี้รับประทานคู่กับข้าวผัดกระเทียม เราจะเริ่มกันที่การผัดข้าวรอไว้ก่อนเลย โดยใส่เนยสดชนิดจืดลงในกระทะ เติมกระเทียมลงผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ข้าวหอมมะลิหุงสุก ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงทั้งหมด ใส่แครอท เมล็ดถั่วลันเตา และต้นหอม ผัดจนผักระอุดี จึงยกลงพักไว้ ผัดข้าวผัดเสร็จแล้ว เราก็มาทำปลาหมึกต้มซีอิ๊วกันต่อเลย ใส่น้ำซุปไก่ลงในหม้อหุงต้ม ตั้งไฟต้มจนเดือด ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วญี่ปุ่น เหล้ามิริน เหล้าสาเก พริกไทยดำป่น เสร็จแล้วใส่ขิงแก่ แครอท หัวไชเท้า และหอมหัวใหญ่ ต้มจนเดือด ใส่ปลาหมึกลงต้มใช้ไฟอ่อน จนส่วนผสมผักสุกนุ่ม แล้วปลาหมึกก็สุกทั่วดีจึงยกลงครับ ก่อนเสิร์ฟเราก็หั่นปลาหมึกเป็นแว่น จัดใส่ถ้วย แต่งหน้าด้วยพาสลีย์รับประทานคู่กับข้าวผัดกระเทียมได้เลยครับ
ถ้ามีโอกาสไปเที่ยว ไม่ว่าจะไปเดินเล่นตลาดน้ำไปทำอะไรก็ตาม ก็แวบเข้าไปนิดนึง มันอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นล่ะคุณผู้ชมครับ จอดรถก่อนถึงด้วยซ้ำไปละมั้ง แวะเข้าไปชิมเบเกอรี่ตำรับอร่อยที่ชูชัยบุรีไม่เลวนะครับ และสำหรับวันพรุ่งนี้ก็เบเกอรี่เหมือนกัน แต่เป็นฝีมือสองแม่ลูกของอาจารย์เมย์กับหนูนานา ใครที่เป็นแฟนคลับ FC ต้องติดตามชมทุกวันอังคาร 4 โมงเย็นนะครับ รับรองได้ว่าเขาจะมีตำรับเก๋ๆมาฝากคุณผู้ชมทุกสัปดาห์ไม่ซ้ำกันเลย และถ้าหากคุณผู้ชมจะติดต่อกับรายการของเราเรามีช่องทางมากมายทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมอาจจะติดตามเราทาง Line Instagram Facebook หรือแม้กระทั่งที่เว็บไซต์ของเราได้ตลอดเวลานะครับ ส่วนอีเมลนั้นYingsakFood@hotmail นะครับ นิตยสารฟู้ดนิวก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากคุณผู้ชม เข้าไปที่ App Store ของ Ookbee สิครับ ฟรีดาวน์โหลด อ่านไปก่อนก็ได้ อยากได้เล่มเต็มพร้อมวิดีโอคลิป สนนราคาถูกถูกคุณผู้ชมตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ใครชอบเบเกอรี่สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ